สบายดีพี่น้อง มื้อนี้โบหันอยากกินอันนั่นเนาะ อยากกินอันราเมงเย็น ราเมงเย็นสไตล์ญี่ปุ่นน่ะนะ อันนี้โบก็เอาเส้นอันราเมงไปลวก แล้วก็เอามาแช่ในน้ำก้อนเนาะ มาแช่น้ำก้อนให้มันเย็นๆเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นโบก็จะเอาอันนี้เนาะ เป็นอ่าน้ำมันนั่นเนาะ น้ำอ่าซีอิ๊วของราเมงเย็นเนาะ นี่เทใส่ลงไป มันบ่แม่นเป็นซีอิ๊วอันนั้นได้เป็นซีอิ๊วหวานได้ตัวนี้นะ มันก็บ่ได้หวานหลายแบบเป็นหวานนัวๆนะซุมเจ้าเอ้ย อันนี้ ต่อไปก็คือนี่เลยวาซาบิเนาะที่ขาดบ่ได้ วาซาบินี่ขาดบ่ได้เด้อราเมงเย็น ขออนุญาตเปิดก่อน บีบลงไป บ่ใส่หลายเนาะ เพราะว่าวาซาบิตัวนี้หั่น โอ้ย เผ็ดแท้เผ็ดว่า เนาะ นี่ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันโลด แซ่บแซ่บเด้อบัดนั้นเด้อ แล้วก็น้ำมันซีอิ๊วตัวนี้นะนะอันเขาเจ้าเฮ็ดมาเฉพาะโดยเฉพาะกับอันราเมงเย็น แบบนี้เนาะ จากก้อนอันวาซาบิตัวนั้นไปอยู่ทางใดละ นี่ หรือว่าผู้ใดคันสิเติมน้ำอีกก็ได้ นี่นะ สิเติมน้ำอีกก็ได้ เพราะว่าซีอิ๊วตัวนี้มันเข้มข้นเนาะ นี่ เขาเจ้าเฮ็ดมาจากอันปลาอิหยังเกาะปลาทูน่าอัน ปลาทูน่าที่ว่าอันนั่นหั้นนะปลาทูน่าอัน ปลาทูน่าอันแห้งหั้นนะซุมเจ้าเอ้ย ปลาทูน่าแห้ง แล้วก็เจ้าอันที่ว่าสไลด์สไลด์บางๆ ที่ว่าเขาเจ้าเอาไปใส่ในอันทาโกยากิอะนะ ที่ว่ามันอัน เป็นซีนปลาทูน่าที่อันเวลาใส่ทาโกยากิมันสิปลิวแว่งๆสีน้ำตาลนะนั่นแหละ นี่ โอ้ยนี่เด้ เป็นก้อน <laughs> วาซาบิ วาซาบิตัวนี้นี่โอ้ยเผ็ดแห้งเด้อซุมเจ้าเอ้ย นี่ หอมหอมซุมเจ้าเอ้ย หอมวาซาบิหอมอันน้ำซีอิ๊วตัวนี้ น้ำซีอิ๊วอันอิหยังเกาะบ่จักสิว่าเด้อซุมเจ้าเด้อ <laughs> น้ำซีอิ๊วเฉพาะอันมากินอันอิหยังเกาะบะหมี่หรือว่า อ่าอิหยังวะ <laughs> อันบะหมี่เย็นญี่ปุ่นนี่นะเอาอันนี้คำแรกแฮบหมานเบิ่งสิเป็นจั่งใดแซ่บบ่อืมแซ่บแท้แซ่บว่าซุมเจ้าเอ้ยวาซาบิก็ว่าขึ้นดังวืดวืดเดี๋ยวเบิ่งค่อยสิกินแบบอันสไตล์คนนั่นญี่ปุ่นให้เบิ่งเด้อ คนญี่ปุ่นเขาสิสืบสืบเอานะ <laughs> อืมวาซาบิแห้งเอาแท้ว่ะอืมเด้เข้าปากอืมแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่เอานี่เข้าปากอืมอยากจะบอกว่าราเมงเย็น หรือว่าอุด้งเย็นทุกอย่าง มันคือกับแกล้มสั้นดีสุดๆเลย อืมแซ่บ <laughs> วาซาบิขึ้นสมอง ขนาดใส่หน่อยเดียวเนี่ยนี่ <coughs> ซุมเจ้าข้อยคือดูดบ่ขึ้นคือคนญี่ปุ่นวะ คนญี่ปุ่นเขาเจ้าดูดนี่จูดจูดจวดจวดเลยนะ บัดข้อยคือดูดบ่ขึ้น อืม อยากจะบอกว่าราเมงเย็นนี่เป็น อาหาร ประจำชาติของคนญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็สามารถกิน เป็นกับแกล้มได้ สำหรับคนที่ว่ากินเหล้ากินเบียร์เนาะ อืม หมด สุดยอด มักก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจโบนำเด้อทุกคน I love you ไอชิเตรุโยสลางเฮโย คอยหักเจ้า แอมเที่ยงอัน บ๊ายบาย